ชาวลัคนาราศีกุมภ์ คนโสดสนิท มีบางอย่างมากระตุ้นให้คิดถึงคนรักเก่า เขาก็คิดถึงคุณเช่นกัน อยากทักแต่ไม่ทักดีกว่า คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คุณท้อกับรักที่พัฒนาไม่ได้ เขายังวนเวียนไม่ไปไหน แต่ก็ไม่ให้ความชัดเจน คุณอ่อนไหวมาก แต่ก็มั่นคงกับเขามาก คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ทุกอย่างเหมือนเป็นปกติ ทำหน้าที่ต่อกันได้ดี แต่ในใจคุณหวาดระแวงมาก เพราะเขามีเสน่ห์และมีสิ่งยั่วยุเข้ามาเยอะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวแบบโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าคุณต้องการดวงเฉพาะตัวคุณนะคะ ก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ที่ description ใต้คลิปนี้แหละค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปทำแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ดวงความรักเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ หนึ่ง คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะก็คือคุณอาจจะรู้กันสองคนแต่บอกใครไม่ได้ หรือคุณอาจจะคุยคุยแต่ไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาคิดอย่างไรนะคะ อันนี้เปิดเผยไม่ได้หรือยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนก็จะอยู่ในสถานะแบบนี้ สุดท้ายคือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ไม่ว่าจะแต่งงานกันแล้ว หรือเป็นแค่แฟนกันเฉยๆก็ได้ แต่มันชัดเจนนะคะ คบหากันคนรอบข้างก็รู้ สามารถบอกคนรอบข้างได้ว่าเป็นแฟนกันเป็นคู่รักกันอยู่ดูใจกันอยู่นะคะ
เรามาเริ่มต้นที่การทำนายตามหลักของโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวกุมลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากุม ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระราหู สถิตอยู่ที่ราศีเมษเป็นภพเรือนสหัชชะ ภพเรือนแห่งการเข้าสังคม การเดินทาง ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะมีสังคมเพื่อนฝูงเยอะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางบ่อยๆ ซึ่งดีด้วยนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณคลึกครื้นไม่เหงาค่ะด้านดาวความรักของคุณคือดาวพระอาทิตย์ เดือนนี้เนี่ยในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบแปดตุลาคม ดาวสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ เป็นภพเรือนมรณะนะคะ จริงๆแล้วการที่ดาวความรักมาอยู่ในภพเรือนที่เสียหายแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะมีความรักวนเวียน คนโสดสนิทก็จะแห้งแล้งหน่อย คนที่มีคนรักคนคุยก็จะมีเกณฑ์เหินห่าง แต่ว่ามันดันมีดาวคู่มิตร แล้วก็มีดาวปุตตะมากุมด้วย ดาวพระพุธเป็นดาวที่มาจากภพเรือนปุตตะ ภพเรือนความรักเกิดใหม่ ความรักสดใส แล้วก็ยังเป็นดาวมรณะด้วยนะคะ ส่วนดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่สมพลกับดาวความรักของคุณ ดาวพระศุกร์ก็มาจากภพเรือนที่ดีทั้งสิ้นเลย คือภพเรือนพันธุแล้วก็ภพเรือนสุภะ พันธุนั่นก็แปลว่าความมั่นคงในครอบครัวยังมีอยู่ สุภะก็ยังมีความสุขความเจริญอยู่ เมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ ดาวมาอยู่ในภพเรือนที่เสีย แต่ว่ามีดาวดีๆมากุมเนี่ย แถมดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์คู่นี้เขาเป็นดาวคู่มิตรธาตุน้ำ เป็นดาวคู่มหาเสน่ห์มากุมดาวความรักของคุณด้วยทำให้ความรักของคุณในช่วงเดือนนี้มันจะย้อนแย้งหน่อยนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบแปดเนี่ยแหละค่ะ ความรักมีเกณฑ์คนรักเก่าจะกลับมา เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เจอกันกับดาวปุตตะ ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส มีดาวพระพฤหัส ดาวมหาเสน่ห์มาเล็งดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวความรักของคุณด้วย แต่อยู่ในภพเรือนมรณะ มรณะที่นอกจากจะแปลว่าตายไปแล้วจบไปแล้ว มันแปลว่าพลิกฟื้นคืนชีพก็ได้ แปลว่าคนเก่าๆจะหวนกลับมาก็ได้ค่ะ แต่ในช่วงต้นที่หวนกลับมานั้นเนี่ย มันจะยังเป็นเรื่องของการแอบส่อง หรืออยากทัก แต่ยังไม่ทัก มันจะย้อนแย้งแบบนี้ อยากเข้าไปคุย อยากเข้าไปเคลียร์ แต่ยังไม่ทำ ทุกอย่างจะเก็บไว้ในใจ คอยส่องกันและกันอยู่ คุณก็ส่องเขา เขาก็ส่องคุณ มันมีตัวกระตุ้นที่ทำให้คุณคิดถึงเขาเยอะ แล้วก็เขาก็นึกถึงเราด้วยนี่สินะคะ จนกระทั่งช่วงครึ่งหลังของเดือนนี่แหละ ที่ดาวความรักย้ายเข้าสู่ราศีตุลเป็นภพเรือนสุภะ ภพเรือนที่ดี แล้วก็ยังมีดาวดีๆตามมาด้วยนะคะ แต่มันก็ดีได้ไม่สุดอีกอยู่ดี เพราะพอมาอยู่ตรงนี้มันก็มาเจอดาวคู่ศัตรูก็คือดาวพระราหู ดาวความรักกับดาวราหูเป็นดาวคู่ศัตรูกัน แล้วก็ดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสดาวพระพุธก็เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพระราหูด้วย แต่ในขณะเดียวกันดาวพระราหูดันเป็นดาวประจำตัวของคุณ เมื่อมีดาวความรักเกิดใหม่ความรักสดใสและดาวความรักดาวปัตตนิมะเร็ง ยังไงคุณก็ยังต้องวนเวียนอยู่กับความรัก คนรักเก่าจะวนเวียนอยู่ในสมองของคุณ คุณยังวนเวียนอยู่ในสมองของเขาแต่อยู่ในจุดที่อาจจะไม่ได้คุยกันชัดเจน แต่มีตัวเชื่อมและเพราะมันมีการยกขยงเข้ามาอยู่ในภพเรือนที่ดีขึ้น อาจจะสังคมรอบข้างเพื่อนฝูงที่เป็นตัวเชื่อมพยายามจะเป็นกาวใจให้อยู่ แต่มันยังอยู่ในจุดที่กระท่อนกระแท่นนะคะ ยังหยั่งเชิงกันดูก่อน ยังไม่สามารถที่จะรวบรัดตัดความ กลับมาเป็นคนรักกลับมาเคลียร์ใจกันได้รวดเร็วนักในช่วงเดือนนี้ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยอยู่แล้ว ในช่วงที่ดาวความรักอยู่ในภพเรือนมรณะ มันมีเกณฑ์ที่จะอ่อนไหว เปราะบาง หวาดระแวงกันเก่ง เพราะว่าดาวมันถูกกระตุ้นเยอะนะคะ โดยเฉพาะทางฝั่งของคนรักหรือคนคุยของคุณเนี่ย เขาดูมีเสน่ห์มากเลย มันอาจจะมีคนเข้ามาวอลแวร์เขาได้ง่าย และเขาก็วอกแวกได้ง่ายด้วย ตรงนี้ยิ่งทำให้คุณนอยง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะคะ สถานการณ์มันก็เลยมีความตึงๆ มีความเครียดๆปนอยู่ แต่ไม่ถึงขั้นทะเลาะกัน อาจจะเป็นเรื่องของการไม่พูดอมพนำกันมากกว่าคุณทั้งคู่เลย หวาดระแวงกันและกัน โดยเฉพาะคุณจะมีความหวาดระแวงเก่งมากกว่าเขา ทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีความตึงเครียดใส่เขา พอคุณตึงเขาก็ถอย คุณก็อยู่ในลักษณะที่บางทีอยากจะทำให้มันชัดเจน อยากจะบอกเขาไปว่าเรารู้สึกไม่ชอบอะไร แต่ก็ปากแข็งปากหนักไม่อยากพูด คิดว่าเขาควรจะต้องรู้เอง เขาควรจะต้องปฏิบัติตัวได้ดีเอง อันนี้เป็นความรู้สึกของคุณ ส่วนในความรู้สึกของเขา เขาก็ไม่ได้เข้าใจคุณ เป็นช่วงเวลาที่คุณเข้าใจยาก และเขาก็ไม่ได้จะพยายามทำความเข้าใจซะด้วยสิ เพราะมันมีสิ่งยั่วยุรอบข้างเขาค่อนข้างเยอะ ทำให้เขาอาจจะไปใส่ใจอย่างอื่น คุยกับคุณแล้วไม่รู้เรื่อง คุณง้องแง้ง คุณงอแง คุณอึมครึม งั้นหันไปหาอย่างอื่นที่เข้ามาดีกว่า มันก็จะยิ่งเป็นตัวผลักไสที่ทำให้คนรักคนคุยของคุณออกห่างไปอีก แต่จริงๆแล้วใจเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ค่อนข้างที่จะยังมั่นคงกับคุณอยู่ ไม่ได้วอกแวกไปไหนมากมายนะ โอเค อาจจะมีวอกแวกบ้าง แต่ว่ามันเป็นเรื่องของชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น จริงๆเขาก็ยังอยากจะไปต่อกับคุณ ด้วยความที่มันยังมีดาวความรักสดใสดาวดีๆที่มากุมตัวเขาไว้เยอะ จนกระทั่งพอดาวขยับย้ายเข้ามาในช่วง ปลายปลายเดือนนี่แหละค่ะ ที่คุณอาจจะคุยกับเขาได้ดีขึ้น ความรู้สึกของคุณที่มันไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยเนี่ย คุณอาจจะแง้มอะไรออกมา แต่ไม่ได้เป็นการพูดเปิดใจ แค่แง้มออกมานิดหน่อย หินทำให้เขาได้รู้บ้างว่าคุณไม่ชอบไม่พอใจตรงไหน ตรงนี้มันต้องมีบ้าง เพราะถ้าคุณไม่พูดเลย เขาจะไม่รู้เลย แล้วเขาจะรู้สึกว่าคุณอารมณ์แปรปรวน เข้าไม่ถูกทาง ไม่รู้จะต้องเข้าตอนอารมณ์ไหน ดังนั้นแง้มออกมาบ้างก็ดี ในช่วงปลายปลายเดือนเขาจะได้รับรู้ ทีนี้เขารับรู้แล้วเขาจะปฏิบัติตัวอย่างไร อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนและ บางคนก็อาจจะเอื้ออาทรคุณมากขึ้น เอาใจใส่คุณมากขึ้น บางคนก็ยังเฉยๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรคุณนอยของคุณไปเอง สถานการณ์ความรักในช่วงเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนมันจึงอยู่ในจุดที่อ่อนไหว แต่ก็ยังมั่นคง ยังทำหน้าที่ต่อกันเหมือนเดิมได้ดีทั้งคู่ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ตั้งต้นเลยคุณได้ไพ่ของคนที่โหยหาความรัก แล้วก็นึกถึงใครบางคนที่คุณเคยได้ความรักจากเขามา แต่มันอาจจะจบไม่สวย หรือจบไปแบบคุณยังค้างคาใจอยู่ แต่ก็มีความแข็ง มีอีโก้สูงมากพอที่ไม่ได้อยากจะกลับไปทักเขาก่อน คนที่คุณคิดถึง เขาก็คิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน เขาได้ไพ่ของการนั่งมองไปที่ความหลัง ไพ่ห้าถ้วยเนี่ยคือการยึดติดความหลัง คุณก็ได้ไพ่เลขห้า เขาก็ได้ไพ่เลขห้านะคะ ดังนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่มันเป็นสายใยเยื่อใยที่ผูกกันไว้อยู่ ทำให้คุณน่ะมีความคิดถึงกันและกันอยู่ในช่วงนี้ และคุณทั้งคู่ก็เป็นไพ่ของคนคู่กัน คือราชาดาบและราชินีดาบ แต่ตอนนี้อยู่ในจุดที่ยังไม่ได้อยากที่จะหันหน้าเข้าหากัน แต่แอบคิดถึงกันอยู่เนืองๆ สถานการณ์รอบข้างดูจะเป็นใจที่อยากจะเป็นกาวใจให้กับคุณทั้งคู่ เพราะฉะนั้นรอบข้างไม่ได้มีปัญหา เป็นเรื่องอีโก้ของคุณทั้งคู่มากกว่า เป็นตัวตนของคุณทั้งคู่ที่มันเคยไม่เข้ากัน แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าจะกลับมาหากันอย่างไร แต่อยากทักอยากทายนะ แอบส่อง แอบคอยมองกันอยู่ แต่ไม่ทักดีกว่า เพราะว่ากลัวว่ากลับไปก็ไปเป็นอีรอบเดิมใหม่ ไม่เข้าใจกันใหม่ กลับไปก็จะไปเจอกับ Tower ใหม่นะ ยังมีความเป็นตัวตนสูงด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ยังรอว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทักก่อน ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งทักก่อน แปลว่าเขาจะต้องยอมลดเงื่อนไขอะไรของเขาให้เรา เนี่ยมีความรู้สึกคิดแบบนี้ด้วยกันทั้งคู่ ก็เลยต่างฝ่ายต่างรอ ก็เลยไม่ได้คุยกันสักที ต้องรอในช่วงปลายปลายเดือนนั่นแหละค่ะ ที่ดาวขยับย้ายออกจากภพมรณะ คาดว่าสังคมเพื่อนฝูงจะช่วยเป็นกาวใจให้กับพวกคุณได้ในระดับหนึ่ง ที่จะได้กลับมาคบมาคุยกันใหม่ หรือบางทีอาจจะไม่ใช่เพื่อนฝูงก็ได้ อาจจะเป็นเหตุบังเอิญ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องทำกิจกรรมเยอะ มันก็มีเหตุที่จะได้เจอเจอเขา แล้วก็มีเหตุที่จะได้คุยกัน อาจจะคุยธุระปะปังกันก่อน หรืออาจจะแค่ทักทายตามมารยาทในเบื้องต้น แต่ว่าด้วยจิตใจที่มันยังคิดถึงกันอยู่ด้วยกันทั้งคู่เนี่ย พอคุยกันเรื่องหนึ่งเรื่องสอง มันก็ลามไปคุยกันยาวๆเลยนะ มันก็มีโอกาสดีๆในช่วงปลายๆเดือน แต่ยังมีความแข็งด้วยกันทั้งคู่ ฟอร์มเยอะฟอร์มจัดด้วยกันทั้งคู่ สถานการณ์มันเลยได้แค่กลับมาคุยกันในรูปแบบของการเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง แต่ยังไม่ได้กลับมาเพื่อจะเคลียร์ใจ หรือว่าจะมาสานสัมพันธ์กันใหม่ ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ The Sun นี่คือไพ่ของคนที่ยังมีความรักมั่นคง แต่ว่าไพ่ที่มาติดคือ The Death นั่นแปลว่าความรักมั่นคงของคุณเนี่ยมันมีความแห้งแล้งเหลือเกิน มองไปในอนาคตที่เราเคยคิดว่ามันน่าจะสดใส มันกลับเห็นแต่หนทางที่ค่อนข้างจะขรุขระขรุขระ แล้วคุณก็เลยทำตัวห่างเหินเข้าไปในช่วงนี้ตัวเขาเนี่ยยังอยากจะไปต่อกับคุณด้วยไพ่สามไม้เท้า แต่พอไพ่เลขสามมาเจอกับเดวิล นั่นแปลว่าเขาก็มีคนอื่นเข้ามาที่ทำให้เขาวอกแวกได้ มันแล้วแต่นะคะว่าสิ่งที่เข้ามาทำให้เขาวอกแวกเป็นคน เป็นกลุ่มคน หรืออาจจะเป็นพันธะภาระกิจกรรมอะไรบางอย่างก็ได้ ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นคนที่เข้ามาทำให้เขาวอกแวกอย่างเดียวนะคะ เขาอาจจะไปติดเกม ติดซีรีส์ ติดธุระ มีพันธะภาระในชีวิตที่จะต้องไปดูแลอีลุงตุงนางเลย ตรงนี้ไม่ได้ค่อยมีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเนี่ยใจหลักๆแล้วเขาก็ยังปักหลักอยู่ที่คุณ เขาอาจจะมีวอกแวกไปบ้าง แต่ว่าใจลึกๆแล้วเนี่ยไม่ได้คิดที่จะไปไหนยังอยากจะไปต่อกับคุณอยู่นะคะ สถานการณ์รอบข้างเนี่ยทางฝั่งคุณไม่มีปัญหาอะไรหรอก ไม่ได้มีใครเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตความรักของคุณ สถานการณ์ดำเนินไปเนี่ยคุณก็สองจิตสองใจ มันค่อนข้างจะอ่อนไหวมากเลยว่าอยากจะไปต่อหรือว่าพอแล้วดี แต่แล้วเนี่ยคำตอบคือก็อยากจะไปต่อ เพราะคุณยังถอนใจจากเขาไม่ได้ถึงแม้ว่าคุณจะได้ไพ่เดทมาแล้วก็ตามนะคะ เพราะถึงยังไงเขาก็วนเวียนกับคุณอยู่ไม่ไปไหนหรอก มันยังได้ไพ่หกไม้เท้าอยู่เลย นี่คือไพ่ของการมองไปข้างหน้า ยังมีความหวัง ยังมีความฝันร่วมกัน ยังอยากที่จะไปต่อร่วมกันอยู่ ถึงแม้จะมีบางช่วงบางเวลาที่คุณลังเลไปบ้างว่าอยากจะพอแล้ว แต่มันก็พอแล้วได้ไม่จริง ยังมีความโรแมนติกหวานแหววชุ่มชื่นหัวใจ ที่มาเป็นน้ำหล่อเลี้ยง ให้ใจที่แห้งแล้งของคุณนั้นเนี่ยมันกลับชุ่มชื้นขึ้นมาได้หน่อย แต่ว่ามันก็เป็นแค่ชั่วครู่ชั่วยามนะคะ เพราะความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้มันกระท่อนกระแท่นเหลือเกิน มันมาในรูปแบบของสี่ดาบ ก็คือมันไม่ได้หยุดหรอก แต่มันก็ไม่ราบรื่น มันเป็นเส้นประมามาหายหายมีจุดสะดุด แต่ก็หยุดไปเลยไม่ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะได้ไพ่เดท แต่คุณยังมีความหวังอยู่เยอะ แล้วอันที่จริงแล้วอ่ะ เขาก็ไม่ปล่อยคุณไป เวลาที่คุณรู้สึกคุณจะถอยไปไกล เขาก็กลับมาทำดีเพื่อดึงคุณเอาไว้ รั้งคุณเอาไว้ แต่เวลาที่คุณรู้สึกว่ามันอยู่ในจุดที่น่าจะพัฒนาต่อ เขาก็ยังไม่พร้อมจะพัฒนาต่อ มันเป็นลักษณะแบบนี้ไกลเท่าเดิมแบบนี้ไปก่อนค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ของคนที่มีความรักอยู่เต็มเปี่ยม แต่ไพ่ใบนี้ราชินีถ้วย คิดเยอะ คิดมาก นอยเก่ง ไพ่ของเขายังเป็นไพ่ของคนที่มีความมั่นคงในชีวิตคู่ในชีวิตครอบครัว หรือถ้าแม้นเป็นแค่แฟนกัน เขาก็ยังมองว่าไปต่อกับคุณนะ มองว่าอนาคตคุณก็ต้องเป็นครอบครัวของเขานั่นแหละ แต่ว่าไพ่ที่มาติดตัวเขานี่สิ มันมีอะไรเข้ามาทำให้เขาวอกแวกได้ง่าย เหมือนเขาหลุดโฟกัสจากคุณไปได้ง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งยั่วยุต่างๆ สังคม เพื่อนฝูง งานปาร์ตี้ ติดเกม ติดเที่ยว ติดเพื่อน อะไรก็แล้วแต่เลย ที่ทำให้คุณรู้สึกนอยขึ้นไปอีก คุณก็นอยเก่งอยู่แล้วด้วยนะคะ ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าเขาเอาใจใส่คุณน้อยลง โฟกัสคุณน้อยลง ทำให้คุณน้อยอกน้อยใจได้ง่ายมากๆ สำหรับคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเนี่ย ทางฝั่งคุณเนี่ยก็มีคนยั่วยุเหมือนกันนะ อ่า ถ้าเกิดว่าดูจากดวงดาวแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่ถ้าไพ่เจาะไปโดยเฉพาะเซตของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ตัวของคุณเองก็มีคนเข้ามาพูดที่ทำให้คุณรู้สึกนอยเก่งเพิ่มขึ้นไปอีก พูดไม่ ไม่ดีในแง่ของเขาอาจจะไปเจอ หรือบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะ คนที่เข้ามาพูดเนี่ยนะ เพราะจริงๆสังคมเพื่อนฝูงของคุณจริงๆแล้วดีนะ อาจจะแค่แบบว่า เออเนี่ยเห็นแฟนของคุณน่ะไปที่ห้างนั้นด้วยอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ช่วงเวลาที่ แฟนของคุณไปเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอกว่าเขาอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเจอเจอสิ่งที่แฟนของคุณนะปิดเอาไว้ปิดบังเอาไว้แล้วจับโกหกเขาได้มันก็ยิ่งทำให้คุณหน่อยสถานการณ์มันก็เลยค่อนข้างจะตึงเครียดแต่มันเป็นการจับโกหกในเรื่องที่มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกนะมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าโอ้โหคุณไปเจอเขาไปมีคนใหม่ไปเดินกับคนใหม่นะคะมันไม่ใช่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันรบกวนจิตใจคุณเยอะแล้วคุณรู้สึกว่าเขามีอะไรเขาปิดบังคุณเขาไม่เปิดเผยกับคุณเต็มที่ทำไมไม่พูดความจริงอะไรแบบเนี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์อยากจะเลิกราแต่ก็เลิกไม่ได้หรอกค่ะไม่มีไพ่เลิกราเลยขึ้นมาสักใบหนึ่งและยังทำหน้าที่ต่อกันได้ดีอยู่เลยตัวเขาว่าทำหน้าที่ต่อคุณได้ดีอยู่แล้วเขาว่ามั่นคงกับคุณอยู่แล้วแต่ช่วงนี้เขาวอกแวกไปหน่อยตัวคุณน่ะก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วนะคะแต่คุณก็หน่อยเยอะไปหน่อยพอคนวอกแวกมาเจอกับคนขี้หน่อยสถานการณ์ในช่วงเดือนนี้จึงค่อนข้างจะเปราะบางแต่ยังไม่ได้เห็นเกณฑ์ทะเลาะนะคะออกแนวอึมครึมอึมครึมตึงๆใส่กันมากกว่าอย่างไรก็ตามไพ่จบไพ่สรุปยังเป็นไพ่ราชาเหรียญนี่คือไพ่ของความมั่นคงชีวิตคู่หรือว่าการเป็นแฟนกันยังมั่นคงอยู่คนข้างนอกที่มองเข้ามาก็ยังเห็นคุณว่าเป็นคู่รักกันปกติดีเพียงแต่คุณทั้งคู่เท่านั้นเองที่รู้ว่าตอนนี้มันมีความเปราะบางอยู่ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เม็บ อีบุ๊ก สามารถเข้าไปหาอ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มีช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่ากอใจนักเขียน เป็นการนำนิยายของตัวเกดเองมาอ่านให้ฟังค่ะ ก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ